Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ ในช่วงพบค่ำอย่างนี้ครับ ในรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง เป็นรายการสดครับที่ผมออกมาพบกับท่านผู้ชมที่เป็นทั้ง เอฟ ซี เป็นทั้งสมาชิก แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรายการของผมนะครับ ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ผมก็พยายามเลือกสรรเลยครับท่านผู้ชม พยายามที่จะหาข่าวสารที่น่าสนใจครับ มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ สบายๆครับ ดังนั้นข่าวสารเนี่ยก็มี ตั้งแต่หนึ่งข่าวหรือว่าสองข่าวครับ คุยกันวันละเรื่องสองเรื่องก็แล้วแต่ครับ ในคืนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ข่าวสารบ้านเมืองในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมากกว่า การนำเสนอข่าวสารเรื่องของ การหาเสียงครับ โดยเฉพาะกลยุทธ์การหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆครับ และที่สำคัญครับที่เป็นที่จับตามองเป็นอย่างยิ่งครับ คือมีลุ้นอย่างยิ่งเลยครับท่านผู้ชม ลุ้นว่าพรรคไหนจะเข้าวินกันแน่ ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยครับ คืนนี้ก็จะนำเสนอ เกี่ยวข้องกับสองพรรคนี้นะครับท่านผู้ชม เรื่องราวที่ หลายๆท่านกำลังติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ นายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจครับ หรือว่าหมอหาครับที่ มีเรื่องราวว่า โดน ปลดออกครับจากราชการ แล้ว ก็นำไปเป็นประเด็นทางการเมืองเลยครับพรรคส้มออกไปตั้งโต๊ะแถลงครับว่าถ้าหากว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆก็ต้องสู้กันแหละครับท่านผู้ชม ดังนั้นตรงนี้ครับ คงจะไม่รอดพ้นครับสำหรับพรรคภูมิใจไทยครับ เพราะว่าจะต้องนำไปสู่ประเด็นทางการเมืองครับว่าเป็นการเตะตัดขาคุณหมอสุพัฒน์ครับว่า ไม่ให้ ลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตพื้นที่สงขลาเขตสองครับท่านผู้ชมซึ่งเขตนี้ครับมีคุณจุรีครับท่านผู้ชมนุ่มแก้วจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ สู้กับคุณศาสตราศรีปานสามคนนี้แหละครับเป็นตัวเต็งตัวเก่งกันอยู่ คุณหมอสุพัฒน์ว่าผมเนี่ยเหลื่อมมานิดๆนะนี่มันเป็นการแกล้งผมหรือเปล่า เอ่อที่ออกมาเพื่อที่จะสั่งปลดผมในช่วงนี้ โอ้แล้วแต่จะพูดคุยกันครับ ร้อนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกโอ้โหถ้าเล่นกันอย่างนี้ โดนใส่ร้ายเข้าอย่างนี้ผมไม่เกี่ยวนะ เออนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวพรรคภูมิใจไทยก็ไม่เกี่ยวนั่นก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการภายในกระทรวงสาธารณสุขเขา แต่ทำไมมันดันมาออกข่าวในช่วงนี้ล่ะครับท่านนายกรัฐมนตรีเอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาฟังความรู้สึกของท่านนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสั่งปลดคุณหมอสุพัฒน์ครับ และอีกข่าวหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ผมโปรหัวเอาไว้ก็คือพรรคประชาชนตอนนี้พยายามทุกวิถีทางเลยครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะเรียกด้อมส้มให้กลับคืนมาให้เร็วที่สุดครับ ไม่มีอะไรครับที่ด้อมส้มเนี่ยเขาจะรักเขาจะชอบเท่ากับความสวยความงามความหล่อครับท่านผู้ชมความเนียบครับแต่ ในความต่างๆที่ผมพูดไปเนี่ย มันแฝงไปด้วยความว่างเปล่าครับท่านผู้ชมครับคือมันไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลยหล่อสวยเนียบดูดี แต่ไม่มีเนื้อหานี่มันก็คือความว่างเปล่าจริงๆขายได้แค่ภาพเหมือนกับที่หัวข้อเรื่องที่ผมได้โปรเอาไว้ครับ วันนี้เราก็จะได้เห็นครับว่าพรรคส้มครับพรรคประชาชน ได้นำเอาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านผู้ชม โอ้บุคลิกดีมากครับท่านผู้ชมโอ้เนียบมากครับท่านผู้ชม มาปรากฏตัวอีกครั้งนึงครับเพื่อที่จะเรียกด้อมส้มให้มากรีดกราดกัน แต่คะแนนไม่รู้ครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าขายได้เฉพาะภาพของคุณพิธาแล้วไปเลือกพรรคอื่นหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องว่ากันต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังนะครับว่า บทความที่สรุปเรื่องราวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าขายได้แค่ภาพนั้นไม่ได้คะแนนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมเอาทักทายกันก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะนำเอาเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจครับมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ ภาพ background ด้านหลังของผมครับท่านผู้ชมโอ้โหสวยจริงๆครับ เป็นภาพสะพานเฉลิมพระเกียรติครับท่านผู้ชม ที่ สร้างแล้วก็ข้ามระหว่างเชื่อมระหว่างฝั่งอำเภอระโนด กับฝั่งทางจังหวัดพัทลุงตรงนี้ทางควนขนุนนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ทะเลน้อยก็จะไปทางนี้แหละครับนิดเดียวก็จะถึงทะเลน้อยที่ควนขนุนแล้วสะพานเฉลิมพระเกียรติสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ภูเขาที่อยู่เห็นไกลๆลิบๆก็เป็นภูเขาอกทะลุนะครับของจังหวัดพัทลุงครับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงแถวๆนี้ถ้าหากว่าเราเอ่อโอโชคดีครับก็จะได้เห็นควายน้ำครับที่กำลังหากินดำพลุบพลุบโผล่โผล่อยู่ที่ ในทะเลสาบสงขลาครับท่านผู้ชม วันไหนที่น้ำทะเลมันขึ้นเนี่ยโอ้ยน้ำก็จะท่วมหมดเลยครับตรงนี้แต่บางวันน้ำทะเลก็จะลงก็จะเห็นสภาพเป็นอย่างนี้นะครับสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งครับ ของการท่องเที่ยวของสงขลาและพัทลุงครับ ใครไปที่สะพานแห่งนี้ครับก็จะหยุดแวะถ่ายภาพกันก็จะมีจุดชมวิวจุดถ่ายภาพกันหลายๆจุดครับท่านผู้ชมครับผมก็ นำมาเป็นภาพ background ในคืนนี้ครับ ทักทายท่านผู้ชมครับที่เข้ามาทักทายผมครับคุณสมใจคุณประภาพรมาเป็นคนแรกตามมาด้วยคุณสมใจคุณสมชายโอ้โหคุณสมทั้งนั้นคุณธรรมเนียมครับคุณ เอส เอฟ วี ครับขอบคุณมากเลยครับคุณออยอินบูล คุณประภาพันธ์ครับนี่เป็นสมาชิกครับเหนียวแน่นจริงๆขอบคุณจริงๆครับคุณลุง สอห้าสอครับท่านผู้ชมชาติศาสตร์กษัตริย์คือที่รักของเราทุกคนครับ ถูกต้องครับช่องนี้คือช่องรักชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ครับคุณลุงครับ คุณดาบอู๊ดครับอ้าวล่ะครับดาบอู๊ดมาก็สร้างสีสันให้ครับช่องนี้อีกครับท่านผู้ชมด้วยบทกลอนครับ จะเลือกเราเลือกเขาหรือเลือกใคร ตัดสินใจให้ดีๆในคูหา ถ้าเลือกเราพวกเขาจะไม่มา หรือถ้าว่าจะเลือกเขาเราต้องไป เออก็ถูกสิดาบอูด <laughs> ไม่ว่าจะเลือกใครก็ต้องไปคูหาแหละครับท่านผู้ชม ไปแล้วก็ต้องกาให้ถูกด้วย อย่าให้ทำให้บัตรเสียซะอีกนะครับท่านผู้ชมครับเอาขอบคุณดาบอูดครับที่มาสร้างสีสันเรื่องของบทกลอนครับคุณจำรัดคุณอุทัยสิงห์แก้วคุณนางฟ้าครับแล้วก็คุณ เอ่อใครอีกครับคุณยายเห็นด้วยจ้านี่ก็เป็นสมาชิกครับเหนียวแน่นจริงๆครับคุณวินัทกัมปนาทครับคุณ ลุงคุณ พี่ของเราครับก็เข้ามาทักทายเป็นประจำทุกๆคืนครับ คุณเฉลียวก็เช่นเดียวกันครับที่ผมอ่านไปอ่านมานี่ผมท่องได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเข้ามาให้กำลังใจผมเป็นอย่างดีทุกคืนเลยครับ คุณนิพนธ์ปัญจโภคากิจครับดาบอูดอีกครั้งหนึ่งครับภาพด้านหลังสะพานดังหลากสีสัน เชื่อมต่อกันพัทลุงกับสงขลา ชาวบ้านเรียกเอกชัยสืบต่อมามีควายน้ำอวดสายตาให้เชยชมครับท่านผู้ชมอืมหลายๆท่านก็เรียกว่าสะพานเอกชัยครับท่านผู้ชมแต่ว่างบประมาณนี่ก็เป็นงบประมาณของกรมทางหลวงนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมแล้วแต่ครับคุณอะไรอีกครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับในค่ำคืนนี้ เอาละครับน่าจะซ้ำๆกันแล้วคุณป้าสุภาพครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาทักทายกันครับ คุณ นวรัตน์ไกรจันทร์ครับแล้วก็คุณโสพลสุตันทวิบูลย์ครับ สามสิบเจ็ดบวกสามสิบเจ็ดบวกไม่เห็นชอบครับท่านผู้ชมเอาละครับแล้วแต่เราจะ ไปเลือกกันนะครับตัดสินใจให้ดีครับ เอาทักทายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาฟังข่าวสารซึ่งน่าสนใจที่ผมพยายามเลือกสรรในวันนี้ครับ เอาข่าวแรกก่อนครับท่านผู้ชม เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอสุพัฒน์เลยครับท่านผู้ชมครับแต่มันก็ไปเกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลด้วย ถ้าเราจำได้ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยท่านนายกอนุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่ใช่ไหมครับ สั่งปลดหมอสุพัฒน์ไม่เกี่ยวภูมิใจไทย เซ็งหมดแล้วถูกไปโยงกับการเมืองครับ อนุทินลั่นปลดหมอสุพัฒน์ไม่เกี่ยวกับภูมิใจไทย เชื่อว่าถูกฝ่ายตรงข้ามนำไปโยงการเมือง ยืนยันไม่เคยสั่งการไม่มีนโยบายปลดเจาะจงข้าราชการ เชื่อไม่กระทบคะแนนเสียงครับท่านผู้ชม อืม ไม่รู้กระทบหรือไม่กระทบเลยครับท่านผู้ชมแต่ว่า พรรคประชาชนก็พยายามเอาประเด็นนี้ไปตีพรรคภูมิใจไทยอีกแล้วครับ วันนี้ครับที่โรงแรม Waldorf Astoria Bangkok โอ้โห นายอนุทินชาญวีรกูลครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายปริญญาเทวานนฤมิตกุลครับนักวิชาการ ออกมาแนะนำนายกให้กระทรวงสาธารณสุขหยุดการปลดนายแพทย์สุพัฒน์ ฮาสุวรรณกิจอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยผู้สมัครสสจังหวัดสงขลาเขตสองสังกัดพรรคประชาชนในช่วงการเลือกตั้งเพราะจะมีผลเสียมากกว่าผลดีว่าไม่ได้รับรู้รับทราบเรื่องพวกนี้ นอกจากรับทราบจากทางข่าวสารและการพูดถึงออกจากกระทรวงสาธารณสุขมาหลายปีแล้ว และที่ได้พบกับรัฐมนตรีสาธารณสุขในงานเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็ได้สอบถาม ซึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายไม่มีเรื่องการเมือง คิดว่าอาจารย์ปริญญาที่บอกให้เราถอยเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคภูมิใจไทยครับท่านผู้ชม เอออาจารย์ปริญญาแล้วไปยุ่งอะไรกับเขาด้วยอะไรครับนี่เออแต่เราก็รู้นะครับว่าอาจารย์ปริญญาเนี่ยท่านเชียร์ใครอยู่นะครับ อาจารย์ปริญญาก็เป็นอาจารย์ก็น่าจะทราบและมีความรู้ทางด้านกฎหมายดีกว่า ดังนั้นฝ่ายการเมืองทำได้หรือไม่ได้ทำตรงไหนดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็รู้ครับยิ่งตอนนี้เราเป็นรัฐบาลยิ่งไปมีความเกี่ยวข้องอะไรไม่ได้ ไม่เคยแว่งไม่เคยข้องแวะเกี่ยวข้องหรือไม่ได้ไปสั่งการใดๆในเรื่องของงานประจำที่ไม่ใช่นโยบายที่จะให้ปลดข้าราชการจำเพาะเจาะจงแบบนี้ให้ไม่ได้อยู่แล้วมันผิดอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ครับย้ายก็ไม่ได้แต่งตั้งอะไรก็ไม่ได้ครับ แล้วเรื่องอย่างนี้เหมือนกันครับท่านนายกรัฐมนตรีและพรรคภูมิใจไทยไม่มีอำนาจครับบอกว่าเอาคนนี้ออกซะหน่อยเอาคนนี้ไอ้ไปอยู่ตรงนั้นปลดมันออกไปเนี่ยมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชม คุณอนุทินกล่าวว่านโยบายที่บอกว่าให้ไปดำเนินการกับผู้กระทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือประชาชนทั่วไป อันนี้เป็นนโยบายที่ชัดเจนของรัฐบาลนี้ ผมถึงได้ใช้คำว่าปิดชื่อถือพฤติกรรม ผู้สื่อข่าวต้องอย่าลืมด้วยตนดำเนินแนวทางนี้มาตลอด มันถึงสามารถดำเนินคดีกับทุกคนที่ทำผิดกฎหมายได้ ซึ่งล่าสุดมีการจับกุมระดับผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยที่ไปมีส่วนร่วมในการขุดบิตคอยซึ่งตนไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมีรายงานมาตนก็รับทราบใครผิดใครถูกก็ดำเนินการเต็มที่ครับท่านผู้ชม มีผู้ที่รู้สึกว่าเป็นห่วงพรรคภูมิใจไทยว่า แล้วเรื่องนี้จะทำให้คะแนนเสียงของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันลดลงไปหรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยจะไปห่วงได้อย่างไรมันเป็นความพยายามที่จะนำไปเกี่ยวโยงกันมากกว่าครับท่านผู้ชม ซึ่งคุณอนุทินบอกว่าอย่าเอามานับญาติหรืออย่าเอามาข้องแวะกับผมเลยเพราะว่าผมเนี่ยออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขได้นานพอสมควรแล้วครับ ซึ่งแม้ว่าในช่วงนี้ครับ จะเป็นรัฐบาล แต่ก็นับดูแล้วก็ประมาณสามเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ถามปลัดและถามอธิบดีได้เลยครับว่าผมเนี่ย เคยเห็นหน้าท่านปลัดหรืออธิบดีทุกคนหรือเปล่าและท่านปลัดเห็นหน้าผมไหมเคยต้องมารายงานหรือมาติดต่ออะไรกับตนไหมไม่มี ตนกลับมาอีกทีก็สามเดือนหลังจากนั้นตนก็ทำหน้าที่ของตนโดยทำหน้าที่รัฐมนตรีมหาดไทยครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดก็คือ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเลยครับออกมาแล้วก็ออกมาเลยครับไม่ได้ไปเกี่ยวข้องสำหรับตนครับมืออาชีพอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับท่านผู้ชม นักข่าวเป็นห่วงกลัวว่า เรื่องนี้มันจะทำให้กระทบต่อคะแนนเสียงของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าพรรคประชาชนเขาจะเอาประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นโจมตีพรรคภูมิใจไทยอีกครับท่านผู้ชม อ่ะคอยดูกันต่อไปครับท่านผู้ชมว่าประเด็นเรื่องของนายแพทย์สุพัฒน์ครับ ที่บอกว่าถูกสั่งปลดออกเนี่ย จะยังมีสิทธิ์ในการ สมัครรับเลือกตั้งต่อไปหรือไม่ครับตอนนี้ก็ยังรออยู่ครับว่าท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะมีคำสั่งและมีเซ็นลงมาเมื่อไหร่ก็จะ นำไปสู่การ ทำให้นายแพทย์สุพัฒน์เนี่ย ขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับแต่ว่าตอนนี้ท่านนายแพทย์สุพัฒน์ก็หาเสียงกันตามปกติครับเช่นเดิมก็ไม่ได้ลดละแต่อย่างใดครับ คอยติดตามกันต่อไปครับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่งแต่หลายคนบอกว่าไม่ละเอียดอ่อนอะไรแล้วครับเพราะมันเป็นไปตามกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วครับ เอาละเอาเรื่องราวที่สองครับเอาเรื่องคนหล่อครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นลิเกครับท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าเป็นนายกว่าวก็แล้วแต่จะตั้งฉายาเอาไว้ครับท่านผู้ชม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านผู้ชมโอ้ยหลายคนบอกโอ้ยคิดถึงเนี่ยคุณพิธา น่าแปลกนะครับผลโพลที่ออกมาหลายๆสำนักครับอืมยังเลือกครับยังเลือกพรรคประชาชนครับท่านผู้ชม อายุหกสิบ เจ็ดสิบแล้วเลือกเด็กดีกว่าอยากจะให้เด็กไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหารบ้านเมืองครับท่านผู้ชม แต่ต้องคิดให้ดีนะครับ เด็กมันก็ดีแหละครับแต่ว่าเด็กยังไม่มีประสบการณ์ ต้องเรียนรู้แล้วก็ ให้ผู้ใหญ่ได้แนะแนวทางในการทำงานไปก่อนไม่ใช่จู่ๆแล้วขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยเนี่ยเหมือนกับที่ เราเคยมีเด็กมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเป็นยังไงอะครับท่านผู้ชม เราเห็นตัวอย่างมาแล้วและเราจะให้เด็กขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสักคนเลยครับบ้านเมืองจะได้ล้มลุกคลุกคลานไปอีกไปถึงไหนก็ไม่รู้ เนียบดูดีว่างเปล่าพิธาการเมืองพรรคส้ม ที่ขายได้แค่ภาพครับท่านผู้ชม โอ้ดูดีครับท่านผู้ชมคุณพิธานี่ดูดียอมรับจริงๆว่าดูดีหล่อ smart และเนียบ ในการสื่อสารทางการเมืองของพรรคประชาชนหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าพรรคส้มครับท่านผู้ชมเพราะก็มีสีส้มเป็นสีประจำพรรคของเขา ภาพของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับตอนนี้ถูกเรียกตัวกลับมาจากอเมริกาครับถูกใช้เป็นตัวนำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่จากผลงานหรือบทบาทในสนามเลือกตั้งครับ แต่จากบุคลิกที่ถูกจัดวางให้ดูนิ่งดูเนียบดูเหมือนพร้อมอยู่ตลอดเวลา การสื่อสารแบบนี้ครับไม่ต้องใช้คำอธิบายมากแค่ให้คนเห็นแล้วรู้สึกเอาเองว่านี่คือผู้นำครับท่านผู้ชม เนียบ นิ่ง หล่อ คนเห็นเข้าก็ชื่นชมนะครับโอ้อย่างอย่างนี้แหละผู้นำประเทศของเรานี่แหละครับท่านผู้ชม แต่ข้างในกลวงครับท่านผู้ชมครับ การเมืองในแบบนี้ครับไม่ได้พยายามเล่าเนื้อหาครับแต่เลือกเล่าบุคลิกภาพถูกใช้แทนรายละเอียด ความเงียบถูกใช้แทนคำตอบ และท่าทางถูกใช้แทนผลงานการรับรู้เกิดขึ้นเร็วครับแต่ไม่ได้พาไปไหนไกลครับท่านผู้ชมรู้แต่ว่าเนียบเนียบเนียบดูดีนิ่งหล่อครับท่านผู้ชม สนามการเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับเป็นช่วงเวลาที่พรรคการเมืองควรจะอธิบายให้ชัดว่ามีอะไรอยู่ในมือ แต่พิธานี่ครับท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ได้ลงสมัครและก็ไม่ต้องแบกรับภาระผลแพ้ชนะครับท่านผู้ชมภาพที่ปรากฏยังกลายเป็นตัวการในการดันตัวตนเขาขึ้นมาบนหน้าเวทีขณะนี้เนื้อหาค่อยๆถอยไปอยู่ข้างหลังเลยครับท่านผู้ชม เห็นหน้าครั้งเดียวก็เกินพอแล้วครับท่านผู้ชมขึ้นมาทำไมอีกอ่ะเออขึ้นมาหาเสียงหาเสียงอะไรอีกล่ะโอ้โหคนบอกเอาเห็นหน้าคุณพิธาแล้วก็หายคิดถึงแล้วครับท่านผู้ชมดังนั้นด้อมส้มทั้งหลายเขาก็ไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีเนื้อหาสาระอะไรครับ ในโค้งสุดท้ายครับ การสื่อสารจำนวนมากครับวนอยู่กับความเป็นพิธา มากกว่านโยบายหรือแนวทางบริหาร บุคลิกถูกใช้เป็นตัวนำครับเพื่อประคองความสนใจของผู้สนับสนุนโดยเฉพาะกลุ่มคนหนุ่มสาวและบรรดาด้อมที่หลงกับภาพมากกว่าสาระครับท่านผู้ชม สาระไม่เกี่ยวกับเอาหล่อไว้ก่อนครับท่านผู้ชมก็มีหลายคนบอกว่าฉันจะเลือกพรรคที่มีหัวหน้าพรรคที่หล่อที่สุดครับท่านผู้ชมอืมส่วนเนื้อหาสาระทำงานเป็นไม่เป็นฉันไม่สนใจครับแต่ฉันสบายใจที่ได้เห็นนายกรัฐมนตรีที่หล่อถูกใจฉันครับท่านผู้ชม <laughs> เอาเข้าไปกันท่านผู้ชมเอาที่สบายใจก็แล้วกันครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่เห็นจะว่าอะไรกันครับท่านผู้ชมครับ ท่าทางยกมือเบาๆโบกมือช้าๆครับท่านผู้ชมราวกับเพิ่งลงมาจากเวทีนานาชาติแล้วหันมาทักทายมวลชนถูกนำมาใช้อย่างเจาะจงภาพแบบนี้สื่อสารอย่างเดียวครับว่า ผู้ชายคนนี้กำลังพยายามทำให้ดูเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นผู้นำระดับโลกครับท่านผู้ชม <laughs> เหมือนกับลงมาจากเวทีประกวดนางงามจักรวาลครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหแม้เมื่อไม่มีเนื้อหาใหม่ไม่มีผลงานเก่าให้หยิบมาอ้าง การสื่อสารจึงต้องวนกลับมาที่ภาพเดิมท่าเดิมและบุคลิกเดิมความว่างเปล่าจึงไม่ได้เกิดขึ้นจากการไม่เคยได้เป็นรัฐบาลเลย เขาจึงเรียกว่านายกว่าวยังไงครับท่านผู้ชมแต่เกิดจากการไม่มีอะไรในชีวิตการทำงานที่ผ่านมาให้ได้ยืนยันเลยครับคนอะไรครับไม่มีอะไรยืนยันเลยว่าทำอะไรเคยสำเร็จมาบ้าง โค้งสุดท้ายของพรรคส้มครับจึงดูเหมือนเหลือของให้ขายอยู่ชิ้นเดียวคือการขายพิธาซ้ำอีกครั้งนึงครับท่านผู้ชม ใครอยากซื้อพิธาบ้างเลยครับเอาเขากำลังประมูลขายกันอยู่ เขาขายอะไรครับขายพิธาเนี่ยขายความเนียบขายความนิ่งและขายท่าทางแบบผู้นำโลกครับหวังประคองแรงเชียร์จากด้อมที่หลงกับภาพครับท่านผู้ชม หลงกับภาพครับแต่ว่าคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการเมืองเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยครับ แต่งตัวให้ดูดีดูเท่ครับดูเนียบดูนิ่งครับดูสะอาด ดูน่ารักครับน่าหลงไหลโอ้โหน่ากอดน่าหอมโอ้ยมันไปกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าใครจะเลือกแบบนี้ มันตลกในทางการเมืองเลยครับท่านผู้ชม เพราะสนามการเมืองเนี่ยควรเป็นพื้นที่ของคำตอบแต่กลับกลายเป็นพื้นที่ของการประคองตัวตนพรรคที่เคยพูดเรื่องเนื้อหาลงเอยด้วยการขายภาพของคนที่ไม่ได้สมัครครับและเมื่อไม่มีอะไรจริงๆมาโชว์ ก็ต้องพึ่งของที่ดูดีแต่มันกลวงครับ แต่หยิบไปหยิบมาเนี่ยมันก็มีแต่ความว่างเปล่าครับท่านผู้ชม คุณพิธาก็เลยตอนนี้ดูเงียบๆไปใช่ไหมครับหลังจากที่กลับมาใหม่ๆโอ้โหกระแสคุณพิธากำลังจะกลับมาอีกครับ แต่กลับไปกลับมาครับตอนนี้คุณพิธากำลังอยู่ในความว่างเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมการไลฟ์สดของผมในคืนนี้ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกข้อความครับที่ได้เข้ามาทักทายแล้วก็ได้สนทนากันครับขอบคุณที่ให้กำลังใจผมด้วยดีมาโดยตลอดครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม คุยกันวันละเรื่องสองเรื่องครับคืนนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนขอท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ